เอาละครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมนี่เลยฮะ Tales Runner R นะครับ หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยจะเป็น Tales Runner Revo นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยนะฮะทาง Nexon นะครับณตอนนี้ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในส่วนของ Store เกาหลีเรานะครับ แต่ในส่วนของ Store ไทยเนี่ยนะฮะยังไม่ได้เปิดนะครับผมก็ถ้าใครที่อยากจะเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะโหลด APK ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในตัวเกมนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวเกมนี้นะครับผมเคยแนะนำไปแล้วล่ะนะครับ ก็เมื่อนานมาแล้วเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ที่มันเปิดในช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนถามเข้ามาครับเมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะเปิดนะฮะวันนี้เปิดแล้วครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันให้ได้รู้กันคร่าวๆนะครับ ว่าข้างในตัวเกมจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับโอเค กดเข้าไปดีกว่าครับ ตัวละครเนี่ยนะครับผมก็ได้สร้างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ ตัว Google นี้แหละนะครับ เข้าไปนะฮะเป็นการสมัคร ID นะครับเข้าไปเล่นนะฮะแล้วแต่ว่าใช้ Google หรือว่าจะใช้ในส่วนของ Facebook ก็ได้นะครับ เข้าไปนะฮะอยู่ที่ความสะดวกสบายของเรานะครับ แล้วแต่นะครับโอเคณตอนนี้เนี่ยผมเล่นไว้อยู่ที่เลเวล3แล้วนะครับผมนี่นะฮะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันในโหมด PVE กันก่อนนะครับ ก็คือโหมดอันนี้แหละเป็นโหมดแบบ โหมดในเรื่องนะครับโหมด PVE นะครับ ไม่ได้ไปแข่งขันอะไรกับใครนะฮะก็ต้องมาเล่นแบบเก็บเลเวลไปก่อนนะให้มันปลดล็อกพวกนี้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมยังมีที่ยังจะปลดล็อกอีกหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็โหมด PVP ตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับแข่งกันนั่นแหละนะครับผมนะฮะก็มานะตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับโอเค ไปโหมด PVE กันเลยฮะนี่ไปดูรูปแบบตัวเกมมันก่อน ตอนนี้ผมเล่นถึงในส่วนของด่าน 1-3 นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเล่นเป็น 1-4 นั่นเองนะครับผมมาพร้อมลุยกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับ ปุ่มผมก็ยังไม่ได้ตั้งเลยนะฮะเล่นใน BlueStacks เนี่ยนะครับ ก็ถ้าไม่ตั้งปุ่มก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะตัวเกมไปแล้วโอเค จะกดแบบอย่างเงี้ยแหละง่ายๆ ไปเลยครับผมนี่ มา โอ้ตอนนี้โอ้โหนำครับนำอยู่เขานำผมนะ ผมอยู่อันดับสุดท้ายเลยใช่ไหมอ๋ออันดับ3ครับ ใจเย็นค่อยๆเว้ย นี่แน่อุ้ยชึบอุ้ยชึบอุ้ยชึบอุ้ยอย่าลงอย่าลนอย่าลนอย่าลนครับพี่ ฮึบฮึบโอ้โห ไหวไหมไหวไหม โดนตามหลังมาติดๆด้วย ใช้ item หน่อยไหม นี่แน่ item ถล่มยับ นี่ ถล่มยับถล่มยับ รีบหน่อยรีบหน่อยรีบไปเลยนี่แน่โอ้โหเกือบแซงแล้วแต่มันแซงไม่ได้ว่ะ เล่นแรกๆเนี่ยนะครับก็ยังจะแบบง่ายๆอยู่นะฮะพอเล่นหลังๆมาเรื่อยเนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นะครับ มาแล้วโอ้โห ป้องกันตัวเองก่อน โอ้โหมันก็ยังแซงผมอยู่แหละ อึ๊บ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  อึ๊บ อึ๊บ ไปไหนหมดแล้ววะ เอ้ยโอ้โหมันก็ยังอยู่เฮ้ย ไปดิไปดิน้ำน้ำน้ำครับน้ำเย้โอ้โห เกือบไปแล้วครับเกือบไม่ชนะฮะแต่ก็ยังชนะครับ ได้อันดับหนึ่งมาครองเย้ โอเคสบายใจฮะกดผ่านไป อันนี้คือรูปแบบการเล่นนะครับก็ ใครที่เคยเล่นในเวอร์ชัน PC ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะแตกต่างกับ มือถือบ้างน้อยแค่ไหนเนาะนะฮะนะครับก็แล้วแต่นะอันนี้ลองดูแล้วกันนะฮะอันนี้ครับเมื่อเราแข่งเสร็จใช่ไหมนะฮะก็ตามลำดับขั้นครับเราก็สามารถเปิดรับพวกของรางวัลพวกนี้ได้เหมือนกันนี่ เป็นของรางวัลที่เอามาให้เรานะครับ ตรงนี้นะซองจดหมายตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการ แจ้งสถานะการให้ของรางวัลต่างๆนะครับอย่างเป็นรางวัลของ GM ต่างๆหรือว่ารางวัลที่เราได้มาจากการ อะไรอะทำอะไรสำเร็จอะไรประมาณนี้นะมันก็จะมีแจกมาให้ในนี้ด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะ ลองมาเช็คดูด้วยนะครับโอ้ได้เพชรเยอะแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับว่ามันอะไรยังไงบ้างนะตอนนี้นี่ไงมี โหมดใหม่เปิดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเลเวล4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูดินะครับอันนี้จะเป็น ร้านค้านะฮะที่มันเปิดมาใหม่ตรงนี้นะครับเลเวล4เดี๋ยวกดเข้าไปดูหน่อยนี่ ร้านค้าโผล่มาแล้วเรียบร้อย นี่ครับก็เป็นร้านค้านะครับขายพวกไอเทมต่างๆนะครับเอามาแต่งชุดให้เราหล่อเหลาขึ้นมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงอะไรก็ว่าไปนะฮะสามารถเข้ามาดูได้นะครับรองเท้านะฮะนี่นะครับเป็นคอสตูมนั่นแหละ นะฮะ เวลาใส่ผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันเพิ่มความสามารถหรืออะไรบ้างยังไงหรือเปล่านะครับ เข้ามาดูได้ นี่อันนี้ก็เป็นร้านค้าครับอันนี้คือ ตู้หมุนไข่นะฮะเนี่ยครับกดเข้ามานะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าเราเข้ามาเล่นรอบแรกเนี่ยนะครับมันจะให้เราหมุนฟรีนะฮะ2ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับหมุนตรงนี้แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับต้องใช้ในส่วนของเพชรหมุนนะฮะ ผมยังไม่ใช้ดีกว่านะครับยังไม่หมุนเดี๋ยวค่อยหมุนอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ของเลเวล2เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ ร้านค้าไอเทมนี่ร้านค้าไอเทมครับก็ขายไอเทมแบบว่าเวลาเราเติมเงินมาละมั้งนะครับถึงจะสามารถซื้อได้ อันนี้อะไรวะ เฮ้ย ซื้อได้ฟรีเหรอโอ้ฟรีว่ะ เจ๋ง ของฟรีปุ๊บเปิดดีครับของฟรีนี่เข้ามาดูด้วยนะฮะ นะครับเปิดได้ฟรีครับผมนี่ มันคืออะไรล่ะว้าว เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจกันนะครับว่าอะไรยังไงเนาะนะฮะหลังจากที่เราเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับตัวละครเรานั่นแหละนะครับดูดิว่าเรามีอะไรมาเพิ่มบ้างนี่ฮะของที่ผมมีมาใหม่นะครับที่ผมได้มา นี่โอ้โหเสื้อผ้าพวกนี้มันไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะเนี่ย โอ้พระเจ้า กางเกงเอ้ยรองเท้าต้องใส่ นี่เพิ่มความสามารถขึ้นมาหน่อย ถุงมือ นี่ แล้วก็นี่อันนี้ด้วย ใส่เพิ่มความสามารถขึ้นมาทันที เฮ้ย อุ้ยนี่ อันนี้ใส่ได้ปะ เฮ้ยกดใส่ปะ กดใส่ได้ครับผมนี่ โอเคเรียบร้อย มีหมวกด้วยครับหมวกอันไหนดีกว่ากันวะ น่าจะอันนี้นะ อันนี้แล้วกันครับใส่อันนี้ดิ ปั๊บเรียบร้อยครับโอ้โหผมนึกว่ามันจะโผล่ออกมาให้เห็นนะ โอเคความสามารถเราก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราลองไปแข่งกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรยังไงบ้างนี่เห็นไหมขีดความสามารถตามนี้ โอเคกดลงไป เข้าไปเราจะไปแข่งกันต่อครับให้เลเวลเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีโหมดอื่นๆ เปิดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะฮะอันนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับมีให้สร้างอะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะ เอ้ยนี่คืออะไรนะเวที เป็นเวทีของใครไม่รู้ครับ กดเข้ามาดูได้ด้วย นี่ ฮิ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  <laughs> กดออกกดออก โอเคเดี๋ยวไปแข่งกันต่อครับโหมด PVE กันต่อฮะ มาที่ด่าน 1-5 กันบ้างครับผมนี่ไปเลยเวลาเล่นต้องใช้ energy เล่นด้วยนะครับ ปั๊บมาแล้ว skip ข้าม อันนี้เราจะยังแข่งกับบอทอยู่นะครับไม่ได้แข่งกับคนจริงๆนะ ปั๊บไปเลยเฮ้ยแล้วตัวผมอ่ะโอ้โหกดไม่ทันว่ะ พลาดอย่างแรงครับน่าจะได้ที่โหลอันนี้ ไม่ โหโคตรพลาดเลยว่ะ ไม่โอ้โหตกลงไปข้างล่างอีก ไปไกลแล้วแต่ละคน ฮึบ เราต้องโอ้โหโดนอีก โอ้ยตกลงไปอีก เนี่ยมันเล่นยากฮะผมกดลำบากมากบอกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ไปกินนี่แน่ วิ่งเร็วขึ้นมาโอ้โหแต่ไม่น่าจะทันแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันไกลมากเลย ดริฟหน่อยไหมดริฟนี่แน่โอ้โห <laughs> รอฉันด้วยรอฉันด้วย คือเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าพลาดนิดเดียวนี่ก็อาจจะแบบว่า โดนนำได้เลยนะนี่เห็นไหมโอ้โหลงไปข้างล่างซะงั้น ไม่น่าเลยฉัน อันดับ4ยาวๆครับ โอ้โหไม่เห็นเงาเลยอะ ไม่เลยมาจะหมดแล้ว โอ้โหไม่ทันครับเพื่อนมายืนรอ <laughs> ไม่ โอ้โหรู้สึกเซ็งมากฮะ พลาดครับพลาด <laughs> เราต้องไปแข่งใหม่อีกรอบผมจะแข่งใหม่อีกรอบไม่ยอมครับไม่ยอม เมื่อกี้พลาดไปแค่นิดเดียว มา เอาใหม่ ปึ๊บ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 ไปเลยนี่แน่ครั้งนี้ไม่พลาดครับพอได้โอเคครับแต่ว่าไอคนนี้มันก็นำพอสมควร เราต้องโดดดีๆโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ไม่หล่นไปแล้วครับข้างล่างโอ้โห โอ้โหมันเล่นดีว่ะ นี่ขนาดคอมนะ <laughs> ไม่โอ้โหกดผิดแล้วไม่ <laughs> คือบูแตกอะนะครับผมไม่ได้ตั้งปุ่มไว้แล้วมันเลยกดลำบากฮะ เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนเมาส์ไงเปลี่ยนเมาส์แล้วก็ไปกดแบบสลับข้างกันอะ <laughs> ขี้เกียจตั้งปุ่มนี่แหละที่สำคัญนะครับโอ้โหที่โหลอยู่ดีฮะ เออ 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 อึบอึบ อึบ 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 เราอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบน อึบโอ้โหขึ้นไม่ได้ จะหมดเวลาแล้วใช่ไหม ไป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 เพื่อน5 4 3ผมจะทันไหมวะเนี่ย ไม่ทันโอ้ ไม่ โอ้โหเลเวลไม่ขึ้นเลยอ่ะ ก็เอาตามนั่นแหละครับมันเล่นลำบากฮะไม่ผ่านสักทีนะครับผมไม่ได้ตั้งปุ่มไว้ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโหมดข้างหน้ากันแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเลเวลยังคงเลเวล4เหมือนเดิมเลยนะ นะฮะก็เดี๋ยวมาให้ดูทีละส่วนแล้วกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างที่บอกว่าตรงนี้นะฮะจดหมายนี้ก็คือเป็นการแบบ ห้องของขวัญนะครับเอาไว้สำหรับแบบว่าการแจกของขวัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นของขวัญที่เราได้ จากการทำ quest อะไรของเราเองด้วยนะครับก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ก็ของที่แจกมาจาก GM ด้วยก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของเพื่อนนะฮะเพื่อนนะครับถ้าเรามีเพื่อนมันก็จะมีแจ้งในนี้นะครับตามนี้เฮ้ย add ได้ปะวะ เอาล่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับว่าตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะก็สามารถมาตั้งได้นะครับถ้าใครอ่านภาษาเกาหลีออกนะ นะฮะ มาถึงรูปตรงนี้บ้างครับรูปในส่วนของ แพนด้านี่แพนด้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น quest ประจำวันนะครับว่าวันนี้นะครับจะให้คุณไปทำอะไรนะคุณทำแล้วคุณจะได้อะไรเป็นของรางวัลบ้างนะครับตามนี้นะฮะเป็น quest ครับนี่โอ้ทำตามนี้แล้วได้เพชรนะฮะก็ลองเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับลองมาทำดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับเอาไว้ซื้อ item ต่างๆนะครับนี่กดเข้ามาดูได้นะฮะ นี่ครับดูได้หมดเลยนะฮะเช็คได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจนะฮะภารกิจแบบว่าเวลาที่เราทำภารกิจอะไรยังไงเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ภารกิจแบบว่ารับ พวก EXP อะไรเงี้ยนะฮะ ก็น่าจะยากอยู่นะครับผมก็ยังไม่ได้ลองนะฮะ หรือว่าเราจะลองดีไหม ไม่ชัวร์ว่าจะผ่านหรือเปล่านะแล้วก็ต้องใช้ energy ตั้ง5เนี่ยลองดิอ่ะลองก็ได้ <laughs> แต่ว่าไม่น่าจะผ่านหรอกนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นเอง เอ้ยมาแล้วมาแล้วอึ๊บไปแล้วครับ ภารกิจนี้มีเวลานับถอยหลังอยู่นะฮะโอ้โห แล้ววิ่งช้ามากอ่ะ เอ้ยไม่ โอ้ต้องกระโดดอย่างนี้เหรอ โอ้โหลำบากมากครับ ไม่ผ่านครับผม <laughs> โอ้โห พอได้ฮะใช้เวลาไปทั้งหมด32 วินาทีด้วยกันครับยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะให้ทำยังไงมันถึงจะผ่านด่านนะฮะอันนี้คนที่เคยเล่นก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าอะไรยังไงบ้างเพราะผมคิดว่ามันไม่น่าจะแตกต่างจากเวอร์ชัน PC มากสักเท่าไหร่นะฮะโอเคนะครับนี่ มีอะไรระดับเปอร์เซ็นต์อะไรขึ้นมาให้ด้วยนะฮะอันนี้นะครับ เรามาดูอันต่อไปดีกว่าครับว่าคืออะไรไงบ้าง อันนี้จะเป็น นี่ครับโหมดแข่งขันกับเพื่อนนะฮะโหมดแบบแข่งขันแบบ 1-1 นะครับสามารถสุ่มเพื่อนนะครับ เรียกเพื่อนเข้ามาแข่งกับเราได้อะไรประมาณนี้แหละนะครับตามที่ผมเข้าใจนะฮะ นี่อันนี้ก็พวกนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการแบบว่าปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับอันนี้ที่ยังไม่ปลดล็อกก็น่าจะเป็นโหมดสนามนะสนามอะไรสนามบอส นะครับแล้วก็มีกิลนะครับเลเวล10นะครับ ก็ต้องรอให้มันถึงตามระดับก่อนนะถึงจะได้เนาะนะครับเดี๋ยวจะไปแข่งอีกรอบดูซิว่าจะผ่านไหมนะฮะรอบนี้นะครับมา PVE นี่แหละนะครับ ขอเถอะเพื่อน มา กด skip ข้ามครับ auto อะไร auto เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ผมกดออกเหรอวะ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราอ่านไม่ออกแล้ว กดออกมาซะงั้นนะฮะ เสีย energy ฟรีเลย เอาใหม่ เอาใหม่ กดเข้าไปใหม่ โอ้ เป็นการกดทดลองฮะ เลยงงๆนิดนึงครับ มาไปแข่งใหม่ต่อ มาแล้ว ไปเลย มานี่ มานี่ อีหนูผมสั้น ทำไมเก่งอย่างนี้ฮะ อีหนู ฮะ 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 ไม่ เราตกอีกแล้ว เฮ้ย มันตกว่ะ เอ้ย มันตกแต่มันก็ยังไปได้ ไม่ โอ้โห ผมต้องกดเปลี่ยนมือ แล้วมันดริฟยากครับ เอาไปกิน เอานี่ไปกิน นำแล้วเว้ย นำแล้ว เฮ้ย นำแล้ว อย่า ไม่แซง ไม่ให้แซง ไม่ให้แซงเว้ย ไม่ให้แซง โอ้โห มันแซงผมมา มันแซงผม โอ้โห มันใช่เลยวะเนี่ย เอ้ย ไม่ โอ้โห โอ้โห จากอันดับที่ดีๆฮะ โอ้โห กลายเป็นว่า นะ ตอนนี้ไปไกลเลยทีนี้ผม เฮ้ย เดี๋ยวดิ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้โห ที่โหลอีกแล้วเหรอ อัปเกรดตัวเองหนักเลยนะตอนนี้ฮะ เอ้ย นำเว้ย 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 นำแล้ว เอ้ย ที่หนึ่ง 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 นี่แน่ ที่หนึ่ง โอ้โห โอ้โห ไม่ โอ้โห โดนแซงขั้นสุดท้าย พระเจ้า เฮ้ย เซ็งว่ะ มันครับ มัน ถ้าเล่นในโทรศัพท์น่าจะโอเคกว่านี้นะฮะ เอาล่ะ ยังไงก็ประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงก็เคลียร์ไปแล้วฮะ ถึงแม้จะไม่ได้3ดาวก็เถอะนะครับ ทุกด่านที่ผมเล่นมาไม่ได้3ดาวนั้นเลยนะ โอ้โห เซ็งมากฮะ ไม่เป็นไร โอเคครับ อันนี้ก็คือการแนะนำแบบทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ยังไงก็ใครที่อยากจะโหลดเล่นนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ให้นะฮะ นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม เอาล่ะนะฮะ เดี๋ยวถ้ามาเล่นอีก เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ ก็อาจจะ แนะนำในส่วนของ โหมดอื่นๆที่ผมจะยังไม่ได้เล่นนะครับ อาจจะเป็นโหมด PVP นี่แหละนะ ที่เดี๋ยวจะเข้ามาเล่นต่อไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะฮะ ไว้ว่ากันนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ดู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  จุกรู